ครับผมก็สวัสดีทุกท่านด้วยนะครับผมเดี๋ยวมาดูชมกันนะครับผมว่าจะมี แดงตัวนี้นะเวลาออกดอกเต็มที่เป็นดอกชั้นเดียวนะดอกก็จะออกเป็นช่อเยอะๆแบบนี้นะครับผม ตัวนี้ไม่ใช่กำแพงเศรษฐีนะเป็นแดง ไม่มีชื่อนั่นแหละนะ เป็นไม้เสียบนะครับผมเป็นไม้เสียบกิ่งยาวเย้ยหน่อยเอาไปเลี้ยงอีกหน่อยแล้วไปตัดกิ่งนะตัดสั้นๆเดี๋ยวเพื่อนแนะนำวิธีการตัดกิ่งให้ดูว่าเราตัดยังไงจะได้มาที่สวยๆตอนนี้ก็บานหลายวันจน อันนี้ร่วงแล้วนะมาหลายวันแล้วต้นนี้ก็พอดีเอาดอกมาเนี่ยให้ดูว่าเป็นดอกตัวนี้นะ ก็ผมไม่มีชื่อดอกไม้หรอกนะครับผม ตัวนี้จะเป็นไม้เก่าแก่นะเป็นปทุมมานะตัวนี้ปทุมมา อันนี้เสียบสูง อันนี้จะมีไม้ดอกชั้นเดียวไม้เก่าไม้โบราณนะชบาแก้วอยู่ต้นหนึ่งนะอันนี้ไม่ต้องห่วงเรื่องความสวยของชบาแก้วไม้ดอกชั้นเดียวไม้เก่าไม้โบราณ ไม้นานแล้วนะท่านอาจจะไม่รู้จักนะนานมาก เพราะว่าเราจะรู้จักกันแต่แดงลุมทรัพย์นะในรุ่นกับเขา เป็นไม้ที่หายากนะครับผมตัวนี้หายากนะสวยนะไม่ใช่ไม่สวยนะดูอย่างนี้เราอาจจะรู้ว่าเป็นดอกแค่ธรรมดาไม่ใช่นะเราไปเลี้ยงเราจะรู้ว่าเป็นดอกไม้ที่สวย ชุดนี้ผมขายที่380 บาทนะรวมส่ง380 บาท ถูกๆเองนะครับผม ก็มีต้นสูงต้น ตามที่เราเห็นตามสภาพนี่แหละนะ <coughs> ก็จะมีไม้ต้นใหญ่ต้นเล็กด้วย ตัวนี้ ตัวนี้จะออกอันสีม่วงนะจะออกสวยมากนะเวลาออกเป็นช่อเป็นปั้นๆเป็นก้อนจะสวยมากนะออกช่อออกแบบนี้ อันนี้ก็มีท่านหนึ่งจนรับไปเทวนาต้นใหญ่อยู่นะไอ้แดงซับนะพี่ แดงซับก็ไม้เสียบใหม่นะผมจะพยายามประคองให้ก็แล้วกันในการส่งอันนี้เสียบต้นกิ่งก็จริงๆยังไม่อยากขายหรอกเนาะก็ถามเข้ามาก็เลยขายให้ ราคาพิเศษก็แล้วกันเพราะว่าราคาที่ถูกกว่าไม้ยังกิ่งเล็กอยู่ แล้วถ้าผมเลี้ยงไปอีกสัก2 เดือนก็คงจะได้ราคานะอันนี้ก็ราคาไม่ต้องพูดกันถูกๆเองนะ อันนี้ก็ต้องห่วงออกดอกได้สวยอยู่แล้วตัวนี้นะอันนี้เสียตัวกิ่ง ราคาก็ตามที่รู้กับเจ้าของไม้ไม่ต้องห่วงนะ ปิดบังนะถูกๆกัน อันนี้เป็นต้นตอนะอันนี้ผมใช้ ญี่ปุ่นนะครับผมญี่ปุ่น ผมเสียบ อันนี้เพชรบ้านนานะอันนี้ราคาเปิดเผยนะผมขายที่300 บาทนะอันนี้มีคุณพ่อรับต้นนี้ไปแล้ว เหลืออยู่ที่บ้านอีกหนึ่งต้นที่จะขายนะครับผมอีกหนึ่งต้นเท่านั้นที่จะขาย ในราคาเดียวกันราคา300ราคาเดียวกัน ไม้ไซส์เดียวกันนะครับผม อันนี้แม่พันธุ์แท้นะครับผมแม่พันธุ์แท้300ท่านอาจจะว่าแม่พันธุ์แท้ทำไมขาย300ที่อื่น700นะที่อื่น700แน่นอน ไม่น้อยกว่านะอย่างต้นเล็กก็อยู่ที่500แต่ว่ามาตรฐานอยู่ที่700ไม่มีใครตัดกิ่งแม่เสียบขายให้หรอก รู้ไหมไม่มีใครเข้าเสียบกิ่งแม่ขายให้หรอกเพราะว่า กิ่งแม่เป็นกิ่งเดียวที่ต้องขยายพันธุ์ที่บ้านนาจะใช้กิ่งแม่เท่านั้นในการมาเขียนเกสรนะ จะใช้กิ่งแม่เท่านั้นไม่มีใครตัดขายให้หรอกไม่เยอะเขาก็ไม่ขายให้หรอกนะอันเรื่องจริงนะน้อยที่จะมีกิ่งแม่จริงๆนะมีไม่กี่ต้นหรอกแล้วมันเป็นกิ่งลูกหมดแหละเป็นต้นลูก ราคาผมขายแค่300เท่านั้นเองนะเหลือต้นเดียวทักมาผมจะได้ถอนให้ นะก็อันนี้ผม ขายจริงในราคานี้แหละนะเพราะว่า น้องเจ้าผมก็มีเยอะแต่ว่าอันนี้ก็เหลือแค่ต้นเดียวก็มีต้นไม่สวยบ้างสวยบ้างเพราะว่าทำไม่ทั่วถึงก็ที่ถ่ายให้ดูเมื่อวานตอนมืดๆนั่นแหละ ก็อันนี้ก็มีชุดนี้นะ380 บาทไม่แพงนะครับผมไม่แพงนะ ไม่แพงหรอก สวยนะไม่ใช่ไม่สวยนะผมทำไปเชื่อผมเน้นที่ดอกนะ ลำต้นผมก็ทำไว้ให้เป็นเบื้องต้นเราก็ค่อยไปแต่งเอาไปทำอะไรก็แล้วแต่ ก็เช้านี้ก็มาเท่านี้นะครับผมแต่ว่าเป็น คุณพ่อคุณป้าคุณแม่นะเนี่ยท่านจะได้ไม้เก่าๆแบบนี้ท่านจะได้ระลึกถึงความเก่าๆหายากอันนี้บอกว่าหายากมากนะไม่ใช่ว่าหาได้กันง่ายๆนะอันนี้อยู่กับผม ไม่รู้ตอนเป็นวัยรุ่นนู่นนะไม้ตัวนี้เพิ่งเอากลับมาทำใหม่ ก็ขอบคุณท่านด้วยที่มาเยี่ยมชมนะครับผมขอบคุณมากขอบคุณแล้วก็สวัสดีครับผม สวัสดีครับผมสวัสดีครับ